สวัสดีครับรีวิวถนนต่อเนื่องครับ อีก4 กิโลครับโพสัมพีครับจังหวัดตาก46รีวิวถนนครับ ฝนตกเมื่อกี้ครับฝนตก ก็เลย ขาดช่วงไปนิดนึงรีวิวต่อเนื่องครับ ถนนหมายเลข1นะครับถนนหมายเลข1ออกมาจากจังหวัดกำแพงเพชร ถนน ขึ้นสู่ภาค เหนือขึ้นเชียงรายเชียงรายเชียงรายเชียงใหม่ จังหวัดตากลำปาง สายใช้เส้นนี้ครับบ้านไหลประดาครับตอนนี้อยู่บ้านไหลประดา ไหลประดาโอ้ชื่อครับชื่อ ทางหลวงหมายเลข1 34 กิโลจังหวัดตาก ที่ว่าการอำเภอโพสัมพีนครนะ เข้าทางอยู่ขวามือเมื่อกี้นะครับ ถือว่าอยู่ อำเภอโพสัมพีนครนะครับ จังหวัดกำแพงเพชรครับ กล้องเหิดเขาเรียกว่ากล้องเหิด ภาษาใต้ครับกล้องเหิด <laughs> ภาษาไทยก็กล้องมันเชิดหน้ากล้องขึ้น สั่นนะฮะไอตัวจับมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ติดกล้องหน้ารถครับแล้วก็ถ่ายทำ อยู่ในเขตอำเภอโพธิ์สามพีนครนะครับ ถนนหมายเลข1นะครับ เพิ่งออกมาจาก อำเภอโพธิ์สามพีนครได้ประมาณสัก3 กิโลแล้วครับ ตอนนี้ก็อยู่ตรงหน้าโรงเรียน โพสัมพีวิทยาครับ น้ำตกเต่าดำไปข้างหน้าเขาเขียนไว้ไปข้างหน้าน้ำตกเต่าดำไปเท่าไหร่ดูไม่ชัดนะคลองมะเดื่อ นี่ จังหวัดตากครับตรงไปข้างหน้าครับไปเหนือครับไปเหนือ รีวิวไปถึงจังหวัดตากนะครับ บ้านวังเจ้าก็อยู่เทิร์นข้างหน้าครับ โอ้ สุดยอดตะดนแล้วครับ ผมถ่ายไปเกิน 6-7 นาทีนะครับ เดี๋ยวก็ตัดคลิปแล้วก็ถ่ายใหม่ เพราะว่า มันอัพช้านะถ้า10 กว่านาทีนะช้าอีกอย่างเพื่อนๆของผมไม่ดูจบ อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับรีวิวตะดน เดี๋ยวให้ผ่านเกณฑ์ก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากันครับว่าจะเปลี่ยนแปลงเป็นยังไง อยู่ในเขตอำเภอโพสัมพีนะครับ อันนี้ผมสงสัยฮะ ป้ายเมื่อกี้บอกอำเภอโพสัมพีอะ แต่ป้ายใหญ่เมื่อกี้ก็บอกว่าอำเภอโพสัมพีนคร ก็หงอยู่นิดนึงฮะ ไม่ได้มีข้อมูล ใครรู้ก็ คอมเมนต์ได้ครับอย่าด่ากัน เลี้ยวซ้ายครับน้ำตกคลองวังเจ้าแล้วก็น้ำตกเต่าดำ ข้างหน้า ขอโทษนะกล้องเหิดอีกแล้ว <laughs> กล้องมันเหิดจริงๆครับ ซื้อมาเนี่ยโอ้โหไม่ประทับใจเลยครับขากล้องที่ติดหน้ารถอ่ะ เลี้ยวซ้ายบ้านนาโบด ตรงไปจังหวัดตาก